ซึ่งในส่วนของความคืบหน้าล่าสุดนี้นะคะ ทีมข่าวเราจะทำการสอบถามกับโฆษกกองทัพเรือค่ะพลเรือเอกปกครองมนทาตพลินนะคะ ท่านอยู่ในสายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สวัสดีค่ะท่านโฆษกคะ
สวัสดีนะคะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะเรียนถามท่านโฆษกนะคะ ยอดช่วยเหลือกำลังพลล่าสุดคือยังคงเป็น 75 นายถูกต้องใช่ไหมคะ
ครับจากที่ผมได้รับรายงานมาปัจจุบันนะครับ ก็คือยอดกำลังพลที่เราได้ช่วยเหลือขึ้นมาได้แล้วเนี่ยจำนวน 75 นายครับ
ค่ะ
ส่วนอีก 31 นายนะครับกำลังรอการช่วยเหลืออยู่ครับ
ค่ะ
ซึ่งเรากำลังเร่งดำเนินการในการค้นหาอยู่ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ31นายที่รอการช่วยเหลืออยู่นี่เราเห็นตัวเลยไหมคะหรือว่ายังต้องค้นหาอยู่กระจายกันออกไปตามคลื่นลมในทะเลคะ
คือตอนนี้เรายังไม่พบนะครับ เนื่องจากว่า คลื่นลมทะเลเนี่ยค่อนข้างแรงนะครับ
ค่ะ
การมองจากเรือเนี่ยใช้กล้องสองตาส่องจากเรือมองไปในระดับน้ำทะเลเนี่ยแทบมองไม่เห็นเลยครับ คลื่นมันบังหมดครับ
ค่ะ อืมค่ะยังเป็น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในการดำเนินการปัจจุบันเนี่ย
อุปสรรค ค่ะ
กองทัพเรือเลยได้ใช้เฮลิคอปเตอร์ แล้วก็อากาศยานเครื่องบินนะครับดอนเนียเนี่ยขึ้นทำการบินลาดตระเวนค้นหาครับ เพราะว่าเราต้องการภาพในมุมสูงนะครับ ซึ่งหลังจากถ้าเกิดว่า เราค้นเจอแล้วเนี่ยก็จะส่งตำบลที่มาให้กับทางเรือ เพื่อเรือได้วิ่งเข้าไปบริเวณจุดนั้น แล้วก็ดำเนินการช่วยเหลือ
ค่ะ
กำลังพลต่อไปครับ
ค่ะอันนี้เป็นแนวทางต่อไปนะคะในส่วนของกำลังพลที่ช่วยเหลือมาได้ก่อนหน้านี้ที่มีอาการสาหัสแล้วก็รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลเป็นยังไงบ้างคะท่าน
ค่ะ
ครับตอนนี้เท่าที่ผมได้รับทราบคือกำลังพลทั้งสามมี3นายนะครับ
ค่ะ
ที่ค่อนข้างจะ บาดเจ็บสาหัสหน่อยนะครับ
ค่ะ
ก็คือกระดูกเท้าหัก2ท่านนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อีก1ท่านเนี่ยก็คือนิ้วหักนะครับ
ค่ะ
อืม
ซึ่งทั้ง3คนเนี่ยปัจจุบันได้รับการผ่าตัดที่โรงพยาบาลบางสะพานเรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะ
ค่ะ
และขณะนี้ทางผู้บัญชาการทหารเรือเนี่ยท่านได้เดินทางเข้าบริเวณพื้นที่บางสะพานแล้วนะครับ แล้วก็จะได้แวะไปเยี่ยม กำลังพลที่โรงพยาบาลบางสะพานรวมทั้งที่ศูนย์พักพิงของอบต.แม่ลำพึงด้วยครับ
ค่ะ
ค่ะพอจะทราบไหมคะว่าในระหว่างการเกิดเหตุกำลังพลทุกนายใส่ชูชีพหรือเปล่าคะ
ครับจากที่รับแจ้งมาว่ากำลังพลทุกนายในใส่ชูชีพครับ
ค่ะ
อืมก็
ค่ะแล้วก็ยังคงมีความหวังอย่างยิ่งยวดเลยนะคะมีการบูรณาการความช่วยเหลือกับหน่วยงานใดเพิ่มเติมบ้างคะท่าน
โอ้ตรงนี้ต้องคือเรากองทัพเรือเนี่ยได้รับการช่วยเหลือจากหน่วยงานใกล้เคียงอย่างดีมากนะครับ
ค่ะ ค่ะ
หน่วยศรชลซึ่งเราปฏิบัติงานด้วยกันมาตลอดนะครับ
ค่ะ
ศรชลก็คือศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งทุกหน่วยนะครับได้ให้ความช่วยเหลือ ส่วนที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เองที่บางสะพานเนี่ยทางผู้ว่าราชการจังหวัดเองท่านก็ได้ลงมาอำนวยการประสานกับทางกองทัพเรือด้วยตัวเองเลยครับ
ค่ะ
ผมก็จะขออนุญาตถือโอกาสนี้ฝากขอบคุณทั้งทางจังหวัดรวมทั้งหน่วยงานศรชลด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ทุกฝ่ายก็
เรือกู้ภัยที่สนับสนุนการช่วยเหลืออยู่ในพื้นที่ตอนนี้มีหลายลำไหมคะ
ตอนนี้ก็คือหลักๆเลยก็จะเป็นเรือหลวงอ่างทองครับแล้วก็เรือหลวงบางปะกงครับแล้วก็มี
ค่ะ
เรือหลวงภูมิพลนะครับซึ่งกำลังเดินทางเข้ามาในพื้นที่เพื่อร่วมช่วยเหลือด้วยครับ
อา ค่ะค่ะที่ ค่ะเข้าไปทำอะไรบ้างคะเรือหลวงที่เข้าไปสมทบทีหลังเนี่ยค่ะ
คือทั้งสามลำมีภารกิจเดียวเลยครับก็คือลาดตระเวนค้นหาผู้ที่ยังอยู่ในทะเลนะครับเนื่องจากอย่างที่บอกครับว่าพื้นที่เนี่ย
ค่ะ
ค่อนข้างจะมีพื้นที่กว้างใหญ่แล้วคลื่นลมค่อนข้างแรง นะครับถ้าเห็นตามในทีวีในภาพทีวีก็จะเห็นนะครับครับ
ค่ะ
คลื่นลมค่อนข้างแรงมันหาลำบากจริงๆครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นโอกาสช่วงที่ดีที่สุดของเราคือช่วงกลางวันที่เรายังมองเห็นอยู่นะครับเราต้องพยายามช่วยเหลือให้ได้ภายในช่วงกลางวันครับ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
อุปสรรคเมื่อคืนนะครับหลังจากที่เรือสระบุรีได้เข้าไปช่วยเหลือเรือสุโขทัยแล้วนะครับ จังหวะที่เรือสุโขทัยกำลังจมลงเนี่ยช่วงนั้นนะครับเนื่องจากสภาพคลื่นลมแรงนี่แหละครับรวมถึงความมืดเนี่ยทำให้เราเนี่ยไม่สามารถช่วยเหลือกำลังพลทั้งหมดขึ้นมาบนเรือบางปะกงได้ครับ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
เพราะนั้นเราต้องรีบระดมช่วงกลางวันเนี่ย ค้นหาให้เจอให้ได้ครับ
ค่ะให้เร็วที่สุดนะคะในส่วนของญาติกำลังพลทั้งที่สูญหายแล้วก็รักษาตัวอยู่มีการประสานจากทางกองทัพเรืออย่างไรบ้างคะท่าน
ครับ ครับตรงนี้อย่างที่ได้เรียนให้ทราบครับเราได้มีศูนย์ประสานงานช่วยเหลือกำลังพลของเรือสุโขทัยนะครับ
ค่ะ
ตามเบอร์โทรศัพท์
ค่ะ
ที่ได้ ทางช่องได้กรุณาแจ้งให้ทราบแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ตลอดเวลาเลยครับเพราะว่าเรามีรายชื่อของกำลังพลซึ่งเราได้ช่วยเหลือมาแล้วกำลังพลที่ยังสูญหายอยู่เนี่ย
อา ค่ะ
ค่ะ
สามารถตรวจสอบได้ตลอด 24 ชั่วโมงครับ
ค่ะขออนุญาตนะคะเป็นเบอร์
อืม
038182435 และ 0840023554 ถูกต้องใช่ไหมคะท่าน
ถูกต้องครับตามนี้เลยครับ
ค่ะ เดี๋ยวทางสถานีขึ้นให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวเราตรวจสอบความคืบหน้ากันประมาณเท่านี้ก่อนนะคะแล้วก็เอาใจช่วยเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่ทุกคนด้วยอยากจะให้มีปาฏิหาริย์ไม่อยากให้มีกำลังพลต้องสูญเสียจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ขอบพระคุณท่านโฆษกเป็นอย่างสูงค่ะที่ร่วมพูดคุยกันค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบพระคุณเช่นกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะนี่คือพลเรือเอกปกครองมนทัศน์พลินโฆษกกองทัพเรือนะคะอัปเดตกับเราถึงการกู้ภัยเรือหลวงสุโขทัยที่เกิดเหตุล่มหรือว่าอับปางกลางทะเลที่อ่าวไทยหลังจากเจอกับคลื่นลมแรงตอนนี้ก็มีความคืบหน้าในการช่วยเหลือกำลังพลและการกู้ภัยยังดำเนินไปอย่างต่อเนื่องค่ะ